สวัสดีครับ เพื่อนๆชาวไร่มัน หลังจากใส่ปุ๋ยไปประมาณได้เดือนหนึ่งแล้วก็พายุเข้าฝนตกดี ก็จะประมาณนี้แหละครับ แต่ว่ามันก็งามดีอยู่ครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือว่านี่แหละครับ วัชพืชหญ้าก็งามคือกันครับ พายุเข้าเป็นเดือน ก็เลยเฮ็ดให้หญ้างามไปนำครับ เกษตรกรหลายคนผู้ปลูกมันนี่ก็จะมาแบบมาเสียอยู่หม้องนี้ล่ะครับช่วงนี้ล่ะ ก็หลายคนอยู่ครับก็บ่แม่นทุกคนดอก ก็คือว่าเบิ่งติล่ะครับ งามบ่ครับหญ้า ช่วงนี้ก็ฝนเพิ่นตกเนาะครับเนาะเป็นช่วงพายุ เดือนสิงหากันยานี่คือแบบว่าคือฝนเร่งผมก็ใส่ปุ๋ยมันไว้ แล้วก็หญ้าก็จะงามไปนำครับ หลายคนก็มาเสียอยู่หม้องนี้ครับ คนเฮ็ดไร่มัน นี่ล่ะ ถ้าเว้าตามผมก็คือว่า หัวใจสำคัญของการเฮ็ดมันก็อันดับหนึ่งก็คืออยู่หม้องนี้ล่ะครับ เรื่องเอาหุ่นมันเนาะเว้าแบบบ้านบ้านเราก็คือแบบว่าฆ่าหญ้าครับ มันจะงามหรือบ่งามหัวดีหรือบ่ดีก็อยู่หม้องนี้ล่ะครับ ต้องผ่านต้องผ่านจุดนี้ไปได้ครับ เพราะว่าถ้าถ้าแบบว่าหญ้ามันรกนี่ มันเราก็จะขึ้นบ่ได้ครับ บ่งามเลยแหละ แบบว่ารากไอ้หญ้าหญ้ารากวัชพืชนี่สิไปแย่งอาหารจากหัวมันของเรานะครับ แล้วก็รากเพิ่นนี่ก็จะไปแบบ ไปชอนไชแบบไปแหย่เนาะแหย่หัวมันรากเพิ่นแบบ มันหลายนะเฮ็ดให้หัวมันเราก็ไปบ่ได้นำนะครับ หลังจากผ่านแบบฝนเซาตกผมก็จะได้ใช้ยาฉีดกำจัดแล้วครับ บ่ได้เลยครับนี่ ถ้าถ้าปล่อยผ่านจุดนี้ไปนี่แบบว่ามันนี่แบบบ่ได้เลยนะ เผลอๆแทบจะบ่ได้ลำมันซ้ำอย่าประมาทเด้อครับนี่ อีกอย่าอย่าปล่อยว่าแค่ว่ามันใหญ่แล้ว มันจะคุมแบบหญ้าเองได้บ่แม่นครับ ถ้าแบบนี้บ่คุมครับ งามซ้ำมันจะเฮ็ดยากเวลาแบบตอนเราขุดนั่นครับ เราต้องแบบกำจัด แต่ว่าฆ่าหญ้าแบบแนวนี้มันมันอ่อนต้นมันงามก็จริงครับ แต่ว่าก็ตายเร็วครับ แต่ว่าช่วงฆ่าหญ้านี่ผมจะมาบอกยาฆ่าอีกเทื่อหนึ่งว่าใช้ยาอิหยังครับ รับรองว่าตายเรียบแน่นอนครับ นี่ล่ะครับ ใส่ปุ๋ยไว้ฝนตกดี หุ่นงาม พี่น้องเราก็ย่างเบิ่งแหน่เด้อครับ ให้ เข้าไปเบิ่งแหน่ว่ามันงาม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  เข้าไปเลาะเบิ่งแหน่ครับ บ่แม่นเป็นคือของผมอยู่บ่ จั่งใดก็สู้สู้กันไปครับ ชาวไร่มันราคาดีครับ ปีนี้เพียรเอาครับ เฮ็ดเอา ครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลก์กดติดตามแหน่เด้อครับ ติดตามกันและกันแลกเปลี่ยนความรู้กันครับ